แน่นอน นี่คือฮุกภาษาไทยสำหรับเปิดวิดีโอ YouTube จากเรื่อง สวรรค์อยู่ใต้ฝ่าเท้าแม่ แต่ใต้เท้านั้นคือการเสียสละ ซึ่งออกแบบมาให้ดึงดูดทันที มีความสงสัย ซึ้งกินใจและกระตุ้นให้ดูต่อจนจบ พร้อมทั้งแทรก call to action ที่เนียนและทรงพลังในจังหวะที่เรื่องเริ่มดึงอารมณ์ผู้ชมมากที่สุด แผ่นป้ายบอกฉากฮุกเปิดวิดีโอ พูดในน้ำเสียงจริงจังกดอารมณ์ลึก คุณเชื่อไหมว่า บางครั้งคนที่เงียบที่สุดในชีวิตเรา กลับเป็นคนที่ยอมเจ็บที่สุดเพื่อให้เรายิ้มได้ ชายคนหนึ่ง เติบโตมาโดยไม่เคยรู้เลยว่า แม่ของเขาซ่อนอะไรไว้หลังรอยยิ้ม ทุกวันเธอนั่งขายลอตเตอรี่กลางแดด เก็บเศษเงินแต่กลับเก็บบางอย่างสำคัญไว้เป็น10 ปี เพื่อให้ลูกได้ไปถึงฝัน แต่สิ่งที่ลูกชายคนนั้นเจอ เมื่อกลับบ้านพร้อมความสำเร็จทำให้เขาทรุดลงทั้งร่าง หัวใจแตกสลายแม่ไม่อยู่รออีกแล้ว แต่เธอทิ้งไว้สิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาลุกขึ้นและเปลี่ยนทั้งชีวิต พระจันทร์เสี้ยวเรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่สะเทือนใจ แต่มันจะทำให้คุณหันกลับไปมอง ผู้หญิงคนหนึ่ง ในบ้านของคุณด้วยหัวใจที่ไม่เหมือนเดิม หมุดติดกระดาษหัวเหลี่ยมถ้าคุณอยากรู้ว่า เสียงจากสมุดบันทึกของแม่ในหน้าสุดท้าย เปลี่ยนชีวิตของลูกชายอย่างไร ต้องดูให้จบเพราะตอนจบของเรื่องนี้ คุณอาจร้องไห้เงียบๆเหมือนเขา ชี้มือลงและถ้าคุณชอบเรื่องแบบนี้ อยากฟังเรื่องจริงที่ซ่อนอยู่ในมุมเล็กๆของชีวิตคนธรรมดา กด subscribe แล้วคอมเมนต์บอกเราว่า แม่ของคุณเคยเสียสละอะไรที่สุดเพื่อคุณบ้าง เรารอฟังคำตอบของคุณ หากคุณต้องการฮุกแบบเสียงพากย์สั้นๆสำหรับ TikTok หรือ Shorts ก็แจ้งได้นะครับ สวรรค์อยู่ใต้ฝ่าเท้าแม่ แต่อะไรที่อยู่ใต้รอยเท้านั้นบ้าง กลิ่นข้าวเหนียวหมูปิ้งลอยอ้อยอิ่งยามเช้า เด็กชายคนหนึ่งในชุดนักเรียนเก่าๆ เดินผ่านซอยแคบ หาหะ มีแม่คนหนึ่งนั่งขายลอตเตอรี่ข้างทาง มือของเธอสั่นเล็กน้อย แต่ใบหน้ายังคงยิ้มให้ลูกที่ถือกระเป๋านักเรียนเก่า หาหะ เหมือนไม่เคยรู้จักคำว่าเหนื่อย แม่ชื่อแอ๋ว แม่เลี้ยงลูกชายคนเดียวชื่อกร ตั้งแต่พ่อของเขาหายตัวไปเมื่อ10 ปีก่อน ใครก็ไม่รู้บอกว่าเขาหนีไปกับหนี้ แต่แม่ไม่เคยพูดอะไร แค่บอกก่อนว่า คนเราจะมีค่าก็ต่อเมื่อเราไม่ทิ้งคนที่รักเรา เสียงรถตุ๊กๆดังผ่านไป แม่ยังนั่งขายลอตเตอรี่ มีคนเดินผ่านแต่ไม่หยุดดู แดดเริ่มแรง แต่แม่ยังคงนั่งอยู่ที่เดิม กรเดินไปโรงเรียนด้วยรองเท้าที่มีรูตรงหัว เพื่อนบางคนล้อ แต่เขาไม่สน ในหัวมีแค่คำพูดแม่วนไปวนมา ลูกเรียนให้จบแม่จะอดอย่างไรก็ไม่เป็นไร ตอนกลางคืน แม่จะเก็บขยะข้างตลาด บางครั้งเจ็บเท้าเพราะเศษแก้ว บางวันกลับบ้านพร้อมรอยเลือด แต่เช้ามายังยิ้มให้ลูก วันหนึ่ง กรได้จดหมายรับทุนจากมหาวิทยาลัยชื่อดังในกรุงเทพ แต่เขานั่งเงียบไม่พูดกับแม่ เขารู้ว่าค่าเดินทางค่าหอค่ากิน มันมากกว่าแค่ทุนเรียนฟรี แม่เห็นลูกซึมจึงถาม กรเงียบก่อนจะยื่นจดหมายให้แม่ แม่อ่านแล้วนิ่งไปนาน จากนั้นก็ลุกไปเปิดลิ้นชัก หยิบซองผ้าสีขาว ยื่นให้ลูก นี่คือเงินที่แม่แอบเก็บมาตลอด10 ปี แม่ไม่ได้เก็บเพื่อรักษาตัว แม่เก็บให้ลูกมีอนาคต กรน้ำตาคลอ แม่ยังพูดไม่จบ แม่ขออย่างเดียว อย่ากลับมาด้วยความล้มเหลว กลับมาเมื่อยืนได้ด้วยตัวเอง หลายปีผ่านไป กรเรียนจนจบ ได้งานดี แต่ไม่เคยลืมโทรหาแม่ทุกคืน วันหนึ่ง เขากลับมาที่บ้านโดยไม่บอกล่วงหน้า ในมือมีกระเป๋าเอกสาร บนใบหน้ามีรอยยิ้มแบบที่แม่เคยให้เขาเสมอมา แต่ในบ้านเงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงลอตเตอรี่ ไม่มีเสียงคนล้างจาน ไม่มีกลิ่นข้าวเหนียวหมูปิ้ง กรเดินเข้าไปช้า หาหะ มองเห็นกระดาษโน้ตแผ่นหนึ่งติดอยู่ที่ฝาผนัง ลายมือแม่ ลูกแม่ขอโทษที่ไม่ได้รอ ลูกแม่ขอโทษที่ไม่ได้รอ กรยืนนิ่งน้ำเสียงในหัวของเขาดับเงียบไปชั่วขณะ หัวใจเหมือนโดนบีบ เขาก้าวเข้าไปในห้องแม่ เห็นเพียงพัดลมเก่าๆยังหมุนช้าๆ เตียงผ้าที่เคยมีแม่เอนหลังตอนค่ำ วันนี้ว่างเปล่า ข้างเตียงมีกล่องไม้เล็กๆ กรเปิดออก ข้างในมีผ้าถุงเก่าๆพับไว้อย่างเรียบร้อย ซองเงินอีกใบหนึ่ง จดหมายที่แม่เขียนถึงลูก แม่ดีใจที่ลูกไปถึงฝัน แม่ไม่เสียดายเลยที่ไม่เคยซื้อของดีๆให้ตัวเอง แต่แม่เสียดายแค่อย่างเดียว แม่ไม่ได้เห็นวันที่ลูกได้ใส่สูททำงาน แม่หวังว่า ลูกจะใช้หัวใจไม่ใช่แค่ปัญญา ในการเป็นคนสำเร็จ มือของกรสั่นเขาเอาจดหมายนั้นแนบหน้าอก เหมือนจะหาเสียงแม่ในความเงียบ แต่ไม่มีคำตอบ กรเดินออกมาหน้าบ้าน มองถนนที่แม่เคยเดินไปกลับทุกวัน วันนี้กลับว่างเปล่า เด็กหญิงข้างบ้านถือดอกมะลิช่อเล็กๆวิ่งเข้ามา พี่กรแม่หนูฝากให้พี่ บอกว่าแม่พี่เคยซื้อให้หนูทุกวันแม่ ตอนนี้หนูอยากให้พี่บ้าง กรย่อตัวลงรับดอกมะลิด้วยน้ำตาคลอ กลิ่นหอมอ่อนๆทำให้เขานึกถึงเช้าทุกเช้า ที่แม่เคยแอบเสียบดอกมะลิไว้ในกระเป๋านักเรียน โดยไม่พูดอะไร เขาเงยหน้ามองฟ้า แสงแดดลอดผ่านกิ่งไม้ เหมือนรอยยิ้มที่เคยอยู่ตรงระเบียงบ้าน แม้วันนี้จะไม่มีตัวตนของแม่ แต่ทุกสิ่งในบ้าน ยังมีแม่ซ่อนอยู่ทุกมุม เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เป็นเสียงจากกรุงเทพ ปลายสายถามว่าเขาจะกลับไปเริ่มงานวันไหน กรเงียบ ก่อนจะพูดช้าๆ ผมขอเริ่มงานในอีก1 สัปดาห์ครับ ผมต้องจัดการบางอย่างให้เสร็จก่อน จากนั้นเขาเดินไปยังลานวัดใกล้บ้าน มือยังถือช่อมะลิ เขายืนต่อหน้ารูปถ่ายเล็กๆที่มีพวงมาลัยคล้องอยู่ พึมพำเบา หาหะ แม่ ผมจะใช้ชีวิตให้สมกับที่แม่เคยยอมไม่ใช้ชีวิตของตัวเอง ลมเย็นพัดผ่าน ใบไม่ไหวเบา หาหะ เหมือนเสียงแม่ที่ยังอยู่ เฝ้ามองลูกชายของเธอ ในทุกก้าวเดินที่กำลังจะเริ่มต้นใหม่ กรนั่งอยู่หน้ารูปแม่เป็นเวลานาน เขานึกถึงค่ำคืนที่แม่กลับมาด้วยรอยแผล เสียงไอแห้งๆที่แม่เคยซ่อน นึกถึงคำพูดที่แม่ไม่เคยพูดตรงๆว่าเจ็บ แต่ใช้คำว่าไม่เป็นไร ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อพระอาทิตย์คล้อยต่ำ กรลุกขึ้นเดินกลับบ้านช้า หาหะ เขาแวะข้างทางร้านเก่าที่แม่เคยนั่งขายลอตเตอรี่ ม้านั่งไม้พังๆยังอยู่ แต่ไม่มีใครนั่งอยู่ตรงนั้นอีกแล้ว แม่ค้าในร้านข้างๆทักเขา แม่หนูเคยให้ของกินฟรีกับเด็กข้างถนนบ่อยมากเลยนะ เขาไม่เคยรู้ แต่เรารู้ว่าแม่หนูยิ่งกว่าคนดี กรยิ้มเศร้า เขาไม่ได้ตอบอะไร แค่เดินต่อมือยังคงกำชับช่อมะลิแน่น คืนนั้น เขาเปิดลิ้นชักเก่าในห้องแม่ เจอสมุดจดเล่มเล็ก หาหะ ด้านในเป็นบันทึกที่แม่เขียนทุกวัน วันนี้ลูกกลับบ้านเหนื่อยแม่เลยทำไข่เจียวเพิ่มไข่ให้2 ฟอง ลูกสอบได้เกรดดีแม่แอบไปขอพรที่ศาลเจ้าริมน้ำ ลูกบ่นคิดถึงพ่อแม่เลยโกหกว่าพ่อยังอยู่ที่เมืองไกล ทุกหน้า มีแต่ความรัก ไม่มีบันทึกเรื่องแม่เจ็บ ไม่มีบ่นว่าเหนื่อย ไม่มีคำว่าเสียใจที่ต้องลำบาก กรปิดสมุดเบา หาหะ เขารู้แล้วว่าภายใต้คำว่าสวรรค์อยู่ใต้ฝ่าเท้าแม่ มันไม่ใช่แค่เพราะแม่ให้กำเนิด แต่มันคือเพราะแม่ยอมย่ำชีวิตของตัวเอง เพื่อให้ลูกได้เหยียบขึ้นไปถึงสวรรค์ของตัวเอง เช้าวันต่อมา กรสวมชุดสูทเรียบร้อย กระเป๋างานอยู่ในมือ แต่แทนที่จะขึ้นรถไฟไปกรุงเทพทันที เขานั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ตรงไปที่โรงเรียนเก่าเขา เขายืนอยู่หน้าห้องเรียนเก่าของตัวเอง มองเด็กๆในห้องผ่านหน้าต่าง เด็กบางคนสวมรองเท้าขาดเหมือนเขาเมื่อก่อน บางคนหลับเพราะยังไม่ได้กินข้าวเช้า ก่อนเดินเข้าไป คุยกับคุณครู บอกว่าอยากตั้งกองทุนเล็ก หาหะ ในนามแอลผู้หญิงที่เงียบที่สุดแต่รักที่สุด ครูยิ้มน้ำตาซึม ก่อนบอกว่า ผมไม่รู้จะตอบแทนแม่ยังไง แต่ถ้าเด็กบางคนไม่ต้องหิว บางคนไม่ต้องเดินเท้าไกล แค่นั้นก็เหมือนแม่ผมยังมีชีวิตอยู่ เสียงเด็กๆหัวเราะในสนาม เสียงนั้นเหมือนกับวันเก่า หาหะ เหมือนตอนที่เขาวิ่งไปหาคนที่นั่งขายลอตเตอรี่ใต้แดดร้อน ตอนที่ยังไม่รู้ว่าเธอเจ็บแค่ไหน ก่อนยืนมองเด็กๆวิ่งและจับกันใต้ต้นจามจุรียักย้าย ต้นไม้ที่แม่เคยพาเขามานั่งรอเลิกเรียน แม่เคยนั่งพัดให้เขาตอนเขาเป็นไข้ เคยยกกล่องข้าวมาให้ในวันที่เขาลืมห่อข้าว ภาพเหล่านั้นย้อนกลับมาราวกับเพิ่งเกิดเมื่อวาน แต่วันนี้ เขายืนอยู่ตรงนี้เพียงลำพัง เงาของต้นไม้ทอดยาว แต่เงาของแม่อยู่ในหัวใจเขาทุกที่ที่ยืน เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง เป็นหัวหน้าที่กรจะไปทำงานด้วย เขารับสายด้วยน้ำเสียงมั่นคง ครับผมจะไปเริ่มทำงานแน่นอน แต่ก่อนหน้านั้นผมมีบางอย่างต้องทำให้จบ เขาเดินออกจากโรงเรียน ตรงไปยังที่ว่าการอำเภอ ก่อนยื่นเอกสารชุดหนึ่งให้เจ้าหน้าที่ ในนั้นคือการลงทะเบียนจัดตั้งมูลนิธิ เพื่อแม่และเพื่อเด็กที่เหมือนเขาในวันก่อน แม่เคยให้ผมมากกว่าชีวิต ถึงเวลาที่ผมจะคืนบางอย่างให้โลกนี้บ้าง เจ้าหน้าที่พยักหน้า มองหนุ่มในสูทสีเรียบ ไม่มีใครรู้ว่าเบื้องหลังชายคนนี้ คือรอยเท้าที่เดินผ่านไฟ ค่ำวันนั้น กรกลับไปนั่งหน้าบ้าน ลมเย็นพัดเข้ามาจากทางทิศตะวันออก เงาของม่านพลิ้วไหวเหมือนใครบางคนกำลังแง้มดู เหมือนแม่ที่เคยนั่งรอลูกทุกเย็น กรยิ้มเบา หาหะ หลับตาลง และในความเงียบ เขาได้ยินเสียงหนึ่ง เสียงของแม่ ที่เคยกระซิบตอนเขาล้มลงตอนเด็ก แม่อยู่นี่ไม่ต้องกลัวนะลูก มือของเขาคลายจากดอกมะลิที่แห้งกรอบในมือ มันตกลงบนพื้นดินหน้าบ้าน แต่กลิ่นหอม ยังคงลอยอยู่ในใจเขาไม่เสื่อมคลาย ดอกมะลิแห้งร่วงลงแตะพื้นอย่างแผ่วเบา แสงไฟจากเสาไฟหน้าบ้านส่องให้เห็นเงาของกรทอดยาวไปถึงริมรั้ว เขานั่งเงียบอยู่นานราวกับต้องการให้ความทรงจำไหลย้อนกลับ เสียงแมลงกลางคืนเริ่มดัง ลมยามค่ำพัดผ่านราวไม้ไผ่ที่แม่เคยปลูกไว้ริมบ้าน ก่อนลุกขึ้น เดินไปยังหลังบ้าน ที่ที่แม่เคยตั้งกระถางดินไว้ปลูกผัก วันนี้เหลือเพียงต้นโหระพาเหี่ยวแห้ง แต่มุมหนึ่งของกำแพง เขาเห็นรอยขีดเล็ก หาหะ มันเป็นรอยที่แม่เคยขีดวัดส่วนสูงของเขา ปีต่อปี ตัวเลขและวันที่ยังอยู่ ปีสุดท้ายจบที่ กรม.6 สูง 171 เซนติเมตรแม่ภูมิใจที่สุด เขายกมือแตะรอยนั้นเบา หาหะ น้ำตาไหลเงียบๆโดยไม่รู้ตัว รุ่งเช้า กรจัดของในกระเป๋า หยิบสมุดแม่อีกครั้ง วางไว้ในกระเป๋าสูท เพราะเขาตั้งใจจะพามันไปในวันแรกของการทำงาน แม่อาจไม่ได้อยู่ในโลกนี้ แต่แม่จะอยู่ในโต๊ะทำงานของเขาเสมอ ระหว่างทางขึ้นรถ เขาแวะวัดอีกครั้ง ไปยังจุดที่เคยวางรูปถ่ายของแม่ วันนี้กรถือช่อมะลิใหม่ที่เขาเด็ดจากต้นข้างรั้วบ้าน เขาวางมันเบา หาหะ และพูดด้วยเสียงที่มั่นคง แม่ครับ วันนี้ผมจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ แม่อาจไม่ได้นั่งรอผมหน้าบ้านอีก แต่ทุกสิ่งที่ผมเป็น คือแม่ทั้งหมด เสียงระฆังวัดดังขึ้นพอดี คล้ายเป็นสัญญาณเริ่มต้นใหม่ ก่อนก้มศีรษะต่ำก่อนเดินออกจากวัดด้วยฝีเท้าหนักแน่น ในมือของเขา ไม่ใช่แค่กระเป๋าและสมุดจด แต่ยังมีคำสอน การเสียสละ และความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ซึ่งแม่ทิ้งไว้ให้ในทุกลมหายใจของเขา ขณะก่อนเดินไปยังสถานีรถไฟ มีหญิงชราร่างเล็กคนหนึ่งนั่งขายพวงมาลัยอยู่ตรงมุมถนน เธอยื่นพวงมะลิให้เขา ยิ้มแบบเดียวกับที่แม่เคยยิ้ม ก่อนหยุดมอง เหมือนทุกอย่างหยุดนิ่ง เขารับพวงมะลิ และเอ่ยเบาๆกับตัวเอง บางที แม่อาจยังอยู่ในรอยยิ้มของคนแปลกหน้าทุกคนที่เราพบ หญิงชรายิ้มให้กรด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยเมตตา ก่อนจะหันกลับไปนั่งเรียงพวงมาลัยต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่สำหรับกร ช่วงวินาทีนั้นเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน หัวใจเขาเต้นช้าลง ความว่างเปล่าในอกเหมือนถูกเติมเต็มอย่างประหลาด เขาเดินขึ้นรถไฟ หาที่นั่งริมหน้าต่าง ปล่อยให้สายตาไหลตามวิวทุ่งนา บ้านไม้หลังเล็กๆที่กระจายอยู่สองข้างทาง ต้นกล้วยต้นมะพร้าว และเสียงหัวเราะของเด็กที่วิ่งไล่กันในลานวัด ทั้งหมดนี้ คือชีวิตที่แม่เคยให้เขารู้จัก คือโลกจริงที่ไม่ได้มีแต่ตึกสูง แต่มีกลิ่นดินหญ้าและน้ำใจ รถไฟวิ่งผ่านสถานีเล็ก หาหะ ที่บางครั้งแม่เคยพาเขามาเที่ยวสมัยเด็ก ภาพนั้นย้อนกลับมาอีกครั้ง มือแม่ที่จับมือเขาแน่นเวลาเดินข้ามราง เสียงแม่พูดว่า อย่ากลัวลูกถ้าแม่ยังอยู่ใกล้ๆ ก่อนยิ้มบาง หาหะ วันนี้แม่ไม่อยู่ใกล้ หาหะ แต่กลับรู้สึกว่าแม่อยู่ในทุกลมหายใจที่เขาสูดเข้าไป เมื่อรถไฟแล่นเข้าสู่เมืองใหญ่ เสียงอึกทึกควันจากรถยนต์ ตึกสูงที่ตั้งตระหง่านเหนือหัว กรมองทุกอย่างด้วยสายตาใหม่ เขาไม่ได้รู้สึกเล็กหรือหลงทางอีกต่อไป เพราะเขารู้แล้วว่า ไม่ว่าโลกนี้จะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน เขายังคงเป็นลูกของแม่แอ๋วคนเดิม เขาเดินออกจากสถานี หอบหิ้วกระเป๋าและพวงมะลิที่หญิงชรามอบให้ มุ่งหน้าไปยังตึกบริษัทสูงตระหง่านที่เขาจะเริ่มงานวันแรก พนักงานต้อนรับยิ้มต้อนรับ เขาเซ็นชื่อ และก้าวเข้าไปยังลิฟต์กระจกที่ค่อยๆพาเขาขึ้นสูง สูงกว่าที่เขาเคยฝันไว้ แต่มือของเขายังจับกระเป๋าแน่น รู้ดีว่าความสูงตรงนี้ ไม่ได้มาจากความเก่ง แต่มาจากการที่เขายืนอยู่บนหลังของความเสียสละ เมื่อประตูลิฟต์เปิดออก เขาก้าวออกไปอย่างมั่นคง ท่ามกลางเสียงเครื่องพิมพ์และคีย์บอร์ด โลกใหม่ของเขาเริ่มต้นแล้ว แต่ทันใดนั้น มีเสียงข้อความแจ้งเตือนในโทรศัพท์ เป็นคลิปเสียงที่ถูกส่งมาจากเบอร์แปลก หาหะ ปรากฏฟังโดยไม่ลังเล ลูกแม่ลองอัดเสียงไว้เล่นๆเผื่อวันหนึ่งแม่พูดไม่ได้ แม่แค่อยากบอกว่า ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหน แม่ก็ยังรักลูกเหมือนเดิม แม่ภูมิใจในตัวลูกเสมอ ก่อนยืนเงียบในห้องทำงานใหม่ น้ำตาค่อยๆไหลลงมาอีกครั้ง ท่ามกลางเสียงเครื่องพิมพ์และเสียงหัวเราะของเพื่อนร่วมงาน ไม่มีใครรู้ว่า ในมุมหนึ่งของห้อง มีชายคนหนึ่ง ยืนอยู่อย่างมั่นคง ด้วยหัวใจที่ยังเต้นตามเสียงของแม่ กรปาดน้ำตาช้าๆ เขาเงยหน้าขึ้นมองผ่านกระจกใสออกไปยังเมืองที่วุ่นวาย ตึกสูงนับร้อยหลังรถราบนถนนแน่นขนาด แต่ในหัวของเขา กลับมีเพียงเสียงแม่ที่ก้องสะท้อนอยู่ไม่หยุด แม่ภูมิใจในตัวลูกเสมอ เขายกมือแตะกระเป๋าเสื้อสูท รู้ดีว่าในนั้นยังมีสมุดเล่มเล็กของแม่ มันคือสมุดที่ไม่มีมูลค่าในสายตาใคร แต่สำหรับเขามันคือพิมพ์เขียวของชีวิต คือคู่มือในการเป็นคนที่ดี วันเวลาผ่านไป กรกลายเป็นคนที่ใครๆก็ชื่นชม เขาไม่ใช่แค่พนักงาน แต่เป็นหัวหน้าทีมที่มีคนรักและเคารพ แต่ในทุกความสำเร็จ เขาไม่เคยลืมความเงียบของแม่ในทุกคืนที่อด ไม่เคยลืมแววตาแม่ที่มองเขาโดยไม่มีคำขอใดๆตอบแทน ทุกเย็นหลังเลิกงาน กรจะกลับมาที่ห้องเช่าเล็กๆ ไม่ใช่เพราะเขาไม่มีเงิน แต่เพราะเขาอยากใช้ชีวิตแบบที่แม่เคยใช้ เรียบง่าย และไม่ลืมรากของตัวเอง บนผนังห้อง เขาติดภาพถ่ายแม่ไว้ตรงหัวเตียง ข้างๆเป็นพวงมะลิแห้งที่เปลี่ยนทุกสัปดาห์ และใต้กรอบรูป มีประโยคหนึ่งที่เขาเขียนด้วยลายมือตัวเอง ความสำเร็จที่แท้จริง คือการรู้ว่าใครเป็นคนส่งเราเดินมาถึงจุดนี้ คืนวันหนึ่ง หลังกรกลับจากงานอาสาที่โรงเรียนชนบท เขานั่งเปิดสมุดของแม่อีกครั้ง และพบว่ามีหน้าเล็กๆที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน หน้าเก่าที่ถูกซ่อนอยู่ด้านในสุด เป็นข้อความที่แม่เขียนไว้สั้น หาหะ ถ้าลูกได้มาอ่านหน้านี้ แปลว่าแม่คงไม่ได้อยู่ดู แม่แค่อยากบอกว่า อย่ากลัวความเงียบ เพราะในนั้น แม่ยังอยู่กับลูกเสมอ ก่อนวางสมุดลง ห้องทั้งห้องเงียบ มีเพียงเสียงลมหายใจของเขา และแสงไฟหน้าต่างที่ลอดเข้ามาเบาๆ เขาลุกขึ้นเดินไปเปิดหน้าต่าง มองท้องฟ้ากรุงเทพยามค่ำที่เต็มไปด้วยแสงไฟ แต่เหนือแสงเหล่านั้น มีดาวดวงหนึ่งที่สว่างกว่าดวงอื่นเล็กน้อย ก่อนยืนนิ่งมองดาวดวงนั้น แล้วพูดเบา หาหะ แม่คืนนี้ผมยังได้ยินเสียงแม่อยู่เลย ก่อนยืนมองท้องฟ้าอีกพักใหญ่ สายลมยามค่ำพัดผ่านเบา หาหะ เหมือนอ้อมแขนที่เขาคุ้นเคย เหมือนตอนเด็กที่เขาซุกตัวในอ้อมอกแม่ในวันที่โลกทั้งใบดูโหดร้าย เขาหลับตา สูดลมหายใจเข้าลึก หาหะ เหมือนจะเก็บความรักความอบอุ่นและคำสอนของแม่ไว้ให้เต็มปอด เมื่อเขาเปิดตาขึ้น รอยยิ้มจางๆปรากฏบนใบหน้า ไม่ใช่รอยยิ้มของความเศร้า แต่เป็นรอยยิ้มของคนที่รู้ว่า ตัวเองไม่ได้เดินคนเดียวบนเส้นทางนี้ วันรุ่งขึ้นกรกลับไปยังโรงเรียนในชุมชนเล็กๆอีกครั้ง เด็กๆวิ่งเข้ามารับเขาด้วยเสียงหัวเราะ เขายื่นสมุดและรองเท้าคู่ใหม่ให้เด็กหญิงตัวเล็กคนหนึ่ง เธอยิ้มกว้างแล้วพูดเสียงใส คุณลุงหนูอยากเป็นเหมือนลุงตอนโต กรหัวเราะออกมาเบา หาหะ คุกเข่าลงและพูดกับเธอว่า ถ้าหนูมีแม่ที่รักหนู หนูจะไปได้ไกลกว่าลุงแน่นอน จากจุดที่เขาเคยนั่งอยู่ใต้ต้นจามจุรี วันนี้เขากลายเป็นร่มเงาให้คนอื่น จากเด็กชายที่เคยถือรองเท้าขาดเดินตามแม่ วันนี้เขากลายเป็นคนที่พาอีกหลายชีวิตก้าวไปข้างหน้า แม้แม่จะไม่ได้อยู่ตรงนี้อีกแล้ว แต่ทุกลมหายใจของกร คือบทพิสูจน์ว่า ความเสียสละของแม่ ไม่เคยสูญเปล่า และเมื่อใดที่เขาเงยหน้ามองท้องฟ้า เขายังเห็นดาวดวงนั้นเสมอ ดวงที่สว่างไม่เคยจาง เพราะเขารู้ดีว่า สวรรค์ยังคงอยู่ใต้ฝ่าเท้าแม่ แม้กระทั่งในวันที่แม่ เดินจากไปแล้วก็ตาม